นะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยครับนี่อยากได้รถสวยๆนะครับ ติดต่อผมได้เลยครับ นี่กำลังจะล้างขัด นะครับเบื้องต้นนะครับ ขัดล้างเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับสำหรับปาเจโร่คันนี้นะครับ อยาก ได้รถสวยๆนะครับ สภาพเดิมๆต้องดูตอนนี้เท่านั้นนะครับ ผมบอกตรงว่าต้องดูตอนนี้เท่านั้นนะฮะจะได้เห็นสภาพรถสวยๆเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยรถเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วนี่ก็คือ ปาเจโร่นะครับสปอร์ตนะครับ ถือว่ารถสภาพสวยจริงๆนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหา7ที่นั่งนะครับ และนี่ก็เป็นค่ายอีกค่ายหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมทีเดียวครับปาเจโร่สปอร์ตนะครับ Ralliart นะครับ มาแล้วนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหา7ที่นั่ง ผมบอกตรงว่า รีบมาจับจองเลยดีกว่าครับ เพราะรถสวยจริงๆนะครับ นี่ให้ดูกันแบบจะๆเลยสภาพเดิมๆนะครับกำลังจะล้างเบื้องต้นเพื่อไปจอดโชว์ก่อนนะครับให้ลูกค้าได้เข้ามาสัมผัสตัวรถนะครับจริงๆนะฮะ ผมจะรีวิวเฉพาะรถที่เข้ามาใหม่ๆนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็อยากให้คุณทุกคนเห็นสภาพรถจริง ๆ ว่ารถที่เข้ามาใหม่จริงแล้วเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ ได้มาจาก ลูกค้ามาก็สภาพอย่างนี้เลยครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสติ๊กเกอร์ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ มีสะกิดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของรถใช้งานนะครับ นี่ก็คือสภาพโดยรวมนะครับ ของรถสวยๆผมบอกว่า รถ สวยจริงนะครับ แล้วก็ผมต้องการรีวิวให้รถเนี่ย หรือว่าลูกค้าเนี่ยได้ดูเห็นสภาพเดิมๆก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ เป็นตัวเลือกคันหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะครับกำลังจะมาล้าง จะมาขัดสีสีวันสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะฮะ นี่ inbox เข้ามานะครับ หลายท่านที่ซื้อรถกับผมไปนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น7ที่นั่งทั้งหมดเลยครับ MU-X Fortuner นะครับ ก็ไปส่งมาต่างจังหวัดกันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์นะฮะตาม นี่ฮะสวยๆนะครับรถสวยๆนะครับ สภาพรีบจับจองเลยนะครับ รีบจับจองเลยนะครับ นี่สภาพเดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขัดสีฉวีวรรณ ผมบอกตรงว่าสวยแน่นอนนะครับ อยากได้รถสวยๆนะครับ ทักชัยมาได้เลยนะครับ 0612515694 นะครับ บางท่านบอกว่าทำไมพี่ คุณชัยเดี๋ยวนี้เวลารีวิวไลฟ์แล้วติดขัดพอดีผมมีปัญหาในเรื่องคอนิดนึงนะครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับมิตซูปาเจโร่ นะครับ มาแล้วนะครับ นี่ Ralliart นะครับ สวยๆนะครับ สภาพเดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรครับกำลังจะเอามาล้างฮะ มาขัดมาถูนะครับ สภาพเดิมเป็นคันหนึ่งนะครับ ที่ให้คุณลูกค้าตัดสินใจครับ นี่คือสภาพเดิมๆยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ยังไม่ทำอะไรริ้วรอยนะไม่ใช่ปัญหานะครับ ริ้วรอยนี่มีบ้างครับนะครับ ตัวรถนะครับ แบบเดิมๆครับ ริ้วรอยมีบ้างนะครับ เนี่ย เป็นรอยครับแต่นี่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า เราเดี๋ยวเช็ดอะไรเรียบร้อยไปจอดโชว์ครับเดี๋ยวลูกค้าได้ดูสภาพเดิมๆว่า สภาพรถโดยรวมเป็นยังไงครับนี่ไปดูด้านในกันดีกว่าครับว่า สภาพจริงๆแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับไมล์อยู่ 24,000 นะครับไมล์อยู่ 24,000 นะครับเนี่ยนี่ไมล์ นะฮะก็ เนี่ยเห็นเบาะเดิมๆครับเนี่ยเพิ่งมาเลยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องชัยด้วยนะครับรถสวยๆนะครับ ได้เห็นรถสวยๆก่อนสภาพเดิมๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับปาจิโร่นะครับ และเรืออาร์ตนะครับมาแล้วนะครับสวยๆสติกเกอร์ยังเอี่ยมๆนะฮะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว หลังจากที่ผมนะครับล้าง ขัดสีชีวันเดี๋ยวผมจะรีวิวเต็มๆ ให้ดูอีกครั้งนึงครับสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมชัยครับ 0612515694 ครับสวัสดีครับ